สวัสดีน้องเทียนและผู้สนใจในการใช้งานคอมพิวเตอร์สำหรับบทเรียนตัวนี้ด้วยวิดีโอตัวนี้อาจารย์จะมานําเสนอที่การดาวดดน์โหลดติดตั้งโปรแกรมสําหรับดินวิดีโอเทางคอมพิวเตอร์ของเราส่วนว่าจะเป็นโปรแกรมยังหลักมีขั้นตอนใดๆเห้ไปเบิ่งกันเลยก่อนอื่นให้เราเปิดเ็บเบรว์เซอร์ขึ้นมาจะเป็น g ูเกิลโครมไฟฟล็อกกระเดาแต่สะดวกอยู่วนันนี้อาจารย์จะพิมพ์คําา่า vlc เนาะมันจะขึ้น vlc media player ให้เขาคลิกเข้าไปเราจะเห็นลิงก์ทับอิ https www video l a n d o แล้วคลิกกล้าไปจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เนาะตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการโปรแกรมเบิรงวิดีโอฟรีถ้าต้องการบริจาคาก็สาม,มารถจะบริจาคไรกนมีปุ่มให้บริจาคเขาจะบริจาคหน่อยได้สรุกเลยนีนน่ถ้าเห็นว่าเราโดด LC, หลด vlc แล้วคลิกเลือกถ้าหากวินโดว์เขาเป็นแบบ32บิตเข้สม,มาชิกกดดาวน์โหลดได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าหากวินโดว์เขาเป็นแบบ64บิตเขาก็ควรจะเอาตัว64บิตไปใส่เนาะวิธีเบ่งก็คือให้เขาคลิกขวาใส่หุ h อตแคทหรือว่าไอคอนคอมพิวเตอร์ที่อยู่หน้าจอเฮาแล้วก็เลือก property เราจะเห็น system t y p อยู่นี่เนาะเป็นแบบพกีวิตตัวนี้อาจารย์ใส่ windows 11 home เนะมื่อหัว edition ของ windows ขาะเดียวก็อาจารย์เป็นแบบพกีวิตอาจารย์ก็จะเดือดอยู่นี่เนาะ windows พกีวิตรอทายให้มันโหลดนะมันบอกว่าโปรแกรมจะโหลดอัตโนมัติภายใน1นึ่งวินาที ตัวโปรแกรมมันเด้งขึ้นมาเนาะมันจะโหลดผ่านโปรแกรมเราโหลดที่อาจารย์ได้สอนไว้ในหรือว่าในวิดีโอที่ผ่านมาไปเบิ่งขึ้นขั้นจะให้มันขึ้นแบบนี้อยู่บันนี้เนาะเซฟเอสคือตำแหน่งที่เฮาจะใส่เก็บไฟล์มันจะเก็บทีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วก็โปรแกรมอาจารย์จะให้มันเก็บอยู่นี่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็กดที่3จับนี่ browse แล้วก็สามารถเลือกตำแหน่งเก็บได้แต่ว่าอาจารย์จะเก็บไว้บนนี้แล้วกดที่ start ดาวโหลดมันดาวโหลดไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ดาวโหลดเรียบร้อยแล้วให้มาที่คอมพิวเตอร์ของเฮาเมื่อกี้มันเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแแล้ววกก็ชื่่อาโปรรม พาเห็น vlc เวอรสจัศูนย์จับหนึ่งหก windows หกสิบสี่ b i รับคลิกกลับไปเพื่อติดตั้งตัวโปรแกรมเดี๋ยวนี้มันจะให้เขาเดือกภาษาเราสมารถเดือกได้ตามใจมีภาษาอังกฤษภาษาไทยจะเดือกเป็นภาษาอังกฤษกดที t o k นา,านี้เขาก็าพับลงมันจะขึ้น welcome เขากด t next กด next ไปตัวนี้ก็คือส่วนเสริมอย่างต่างๆมันเอ้อกระปาเป็นคาร์ดีโฟลหรือคาเดิมต้นจะน,นกดที่ next มันจะบอกว่าโปรแกรมตัวนี้ถือที่ต่างไว้ที่สองซีโปรแกรมไฟล์วิดีโอแดน d l c เอากด install ไปร่อถ่าจนกว่าการที่ตั้งจะสําเร็จหลังจากการที่ตัง้งแล้วมันจะทิ้ถึอที่สองั่น vlc media player เอากด finish ไปเพื่อให้มันล่องเปิดหนะ้าต่างขึ้นมาเบิ่งเอากดทําต่อด้วยเหตตต่อด้วยคอนติเนียลทเป็นภาษาอังกฤษ หน้าตามันเป็นสี่อันนี้จะเป็นภาษาไทยถ้าหากใดต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้คืออาจารย์จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์จะไปที่แถบเครื่องมือเลือกที่ปรับแต่งมันมีภาษาเมนูเขาเลือกเป็น American English เพราะว่าอาจารย์อยากให้มันเป็นภาษาอังกฤษกดบันทึกไปปิดโปรแกรมไปล่องเปิดใหม่เขาจะเห็นว่าหน้าตามันเมนูมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วหลังจากเขาติดตั้งแล้วเขาจะไปเห็นไฟวิดีโอเขาดินกับโปรแกรมตัวนี้ตัวเดียวเนาะเขาก็ปิดไปตัวนี้เขาสามารถดึงสิบได้เป็นช็อตคัทพอเวลาเขาคลิกดินเขาจะมาที่ อเ,อเออาจารย์จะไปเป็นตัวอย่างไฟล์วิดีโอที่อาจารย์ดาวน์โหลดมาตัวอย่างตัวนี้เนาะเป็น CSS tutorial อาจารย์จะคลิกขวาแล้วเลือก open with เข้าไปยังตัวโปรแกรมนี้แต่ว่าถ้าเราคลิกนี่มันจะดินไปซื่อแต่ว่าบเป็นโปรแกรมเดิมตน้นสำหรับดินวิดีโอให้ยไปเลือกที่ Shoot a n o the r app มันจะเด่นขึ้นมาเขาจะเห็นว่าแอปเดิมต้นในการดินวิดีโอเป็นของ Windows เ set ใหม่เป็นค่า default หรือค่าเดิมตน้นหา,ายเดี๋ยวที่ VLC Media Player นะกด ติกถือที่อาไว้ยูสดิสแอปทูโอเพนดอนมันจะบอกว่าคือให้เราใส่โปรแกรมตัวนี้เพื่อดินไฟล์ที่เป็น m p c ทั้งหมดโอเคไปเหาเห็นว่าหนาตาของวิดีโอที่เขาเดือกโปรแกรม vlc media player ดินมันจะคือเป็นหบจุวยแสดงว่าไฟล์วิดีโอตัวนี้มันถือเซ็ตค่าเดิมต้นไว้ให้ดินกับโปรแกรม vlc มีเดียเพลเยอรท่านี้ทุกตัวขังที่เขาดินวิดีโอที่เป็น MBC มันก็นจะเปิดโดยโปรแกรม VLC Media Player พเยอให้เขาแบบอัตโนมัติบทเรียนตัวนี้อาจารย์จะขอหยุดไว้เสมกอกรเรื่องที่ตามในบทเรียนต่อไป